มาอัปเดตราคาทองล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 2563 มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองวันนี้จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนกัน เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กันยายน 2563 ประกาศเมื่อเวลา 9:25 น.ซึ่งเป็นการประกาศครั้งที่ 1 ของวันนะครับ โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 100 บาท ก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ราคาทองไม่ผันผวนนะครับ ขยับตัวในช่วงแคบๆ ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนนะครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,650 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,750 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,856 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,136 บาท 96 สตางค์ ขายออกอยู่ที่ 29,250 บาท เราขยับมาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ 3,656 บาท เมื่อบวกกับค่าการเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 4,156 บาท ราคาทอง 1 สลึง ราคาจะอยู่ที่ 7,313 บาท เมื่อบวกกับค่าการเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,813 บาท มาถึงราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์กันบ้าง ราคาจะอยู่ที่ 14,625 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 15,125 บาท และราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 29,250 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 29,750 บาท ปิดท้ายกันที่ราคาทอง 2 บาท ราคาจะอยู่ที่ 58,500 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 59,000 บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดคร่าวๆอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ 500 บาทก็อาจเป็นได้ ทางที่ดีครับ ก่อนที่จะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้านก่อนนะครับ ว่าคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆ กันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ